ครับเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ร้องออกมาแล้วก็รู้สึกจับจิตจับใจนะครับน้องร้องออกมาทุกคำก็ล้วนแต่มีความหมายนะครับ ขอบคุณท่านกรรมการครับ
สวัสดีค่ะ
จะเอาเพลงอะไรมาแข่งกับน้องเรา
ทานข้าวกันหรือยังคะ มาเป็นเพื่อนแม่กับพ่อทานข้าวกลางวันกันนะคะ
มาดูช่วงหน้าว่าอาบูมจากขอนแก่นจะเอาอะไรมาสู้
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
การนิเย่ไลท์คอมพีทวิตามินซีบูสเตอร์เซรั่ม
พ่อทานข้าวกับไข่ตุ๋นกับต้มจืดนะคะ กับข้าวก็ปั่นให้พ่อ มีแครอทกะหล่ำปีแล้วก็ปูอัด ลูกชิ้นปั่น กับข้าวของพ่อจะปั่นนะคะ ปั่นทุกอย่าง แต่ไข่ตุ๋นไม่ต้องปั่น
อร่อยมาก ซองเดียวที่ผมไม่เคยเปลี่ยน แถมยังดีกับโลกด้วย เนสกาแฟเบเนตบรูโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 607 ท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีนะคะ มานั่งเป็นเพื่อนพ่อทานข้าวนะคะ พ่อกับแม่ทานข้าวอยู่นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามา ของแม่มีขนมจีบกุ้งด้วยนะคะ แม่มีผัด หมี่ <laughs> ผัดบะหมี่ญี่ปุ่น <laughs> ผัดบะหมี่ญี่ปุ่นกับขนมจีบกุ้งนะคะ <laughs> นี่ขนมจีบกุ้งอยู่นี่ ซื้อมาจากเซเว่น <laughs> ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ ทานข้าวกลางวันอร่อยๆกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ